วันนี้เราเจอกัน สี่ สิงหาคม จริงๆ วันนี้ควรจะเป็นวันโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่สาม
ใช่ ค่ะ
แต่ก็ต้องรีเซ็ตนาฬิกาเขาดาวกันอีกแล้ว
อืม
คงจะต้องนับถอยหลังกันใหม่ เพราะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ต้องเลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด ก็คือเรียกว่าเป็นการเลื่อนแบบเมื่อวานนี้สามสิงหาคมอ่ะวันแห่งการเลื่อน แล้วพอเลื่อนอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็เลื่อนต่อๆกันไป
ค่ะ
เรียกว่ากระทบกันเป็น domino effect ลองมาดูกันหน่อยเมื่อวานนี้มีอะไรที่เลื่อนบ้าง ตอนแรกเลยก็สืบเนื่องจากการเลื่อนวินิจฉัยคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ ที่เมื่อวานนี้ได้เลื่อนออกไปก่อน เลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม หลังจากนั้นทางประธานสภาอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทาก็ได้มีคำสั่งนะฮะเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไป แล้วพอเลื่อนการโหวตนายกวันนี้ออกไปพรรคเพื่อไทยที่เมื่อวานนี้ตอนบ่าย นัดสื่อบอกจะมีการแถลงจัดตั้งรัฐบาลจะเปิดโฉมว่ามีพรรคไหนจะมาร่วมกับเพื่อไทยบ้าง ก็เลื่อนออกไปพอเพื่อไทยเลื่อนออกไปพรรคก้าวไกลและจริงๆมีอีกหลายพรรคที่เมื่อวานนี้เนี่ยเขานัดประชุมสสกันว่าจะมีมติในการโหวตแคนดิเดตนายกที่น่าจะเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยไปในทิศทางไหนปรากฏพรรคก้าวไกลก็เลยเลื่อนการประชุมสสในประเด็นทิศทางการโหวตนายกออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดเห็นไหมฮะพอเลื่อนตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็มากระทบสภาจากสภาก็มากระทบพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยก็มากระทบพรรคก้าวไกลเลื่อนออกไปตลอดทั้งเมื่อวานนี้ทีนี้เรามาดูกรณีของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ตอนแรกเมื่อวานนี้ลุ้นกันตั้งแต่ตอน เก้าโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
ว่าจะมีการรับหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินและจะมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปหรือไม่ปรากฏว่าเลื่อนการวินิจฉัยออกไปเป็นวันที่ สิบหก สิงหาคมแล้วก็ยังไม่ได้มีการออกคำสั่งใดๆนะครับให้มีการชะลอการโหวตนายกแต่เป็นการตัดสินใจของประธานสภาก็คืออาจารย์วันนอร์ในการที่จะเลื่อนการโหวตนายกออกไปก่อนโดยในเอกสาร ข่าวของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญระบุแบบนี้นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องให้พิจารณาวินิจฉัยเพิ่มเติมของผู้ร้องฉบับลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมมีคำสั่งรับรวมไว้ในสำนวนและศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบแล้วเห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและมีประเด็นเชิงหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมจึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้องและให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปสำหรับคำขอให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยให้รอสั่งในคราวเดียวกันกับการพิจารณาสั่งคำร้อง และให้ผู้ร้องระบุสถานะบุคคลของคณะผู้ร้องเรียนที่สามทุกรายว่าเป็นประชาชนหรือสมาชิกรัฐสภาโดยให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมและให้นัดพิจารณาคำร้องนี้ในวันพุธที่ สิบหก สิงหาคมเวลา เก้าโมงครึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยเลื่อนออกไปไม่ใช่แค่สัปดาห์เดียวคือเลื่อนไปนู่นเลยฮะประมาณสองสัปดาห์
ค่ะ
ออกไปเป็นวันที่ สิบหก สิงหาคมอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นในการเลื่อนของเมื่อวานนี้ครับ
เนี่ยค่ะพอศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนพิจารณาคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินหลายคนจับตาแล้วว่าวันนี้จะมีวาระของการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่ารอความชัดเจนจนทางด้านของประธานสภาอาจารย์วันนอร์ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าจำเป็นต้องเลื่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ออกไปก่อนหลักๆก็คือรอการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญประเด็นเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินที่ยื่นให้พิจารณาเรื่องมติสภาว่าท้ายที่สุดแล้ว สิบหก สิงหาคมนี้จะมีคำสั่งอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะวันนี้ก็ยังคงมีการประชุมสภาอยู่นะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคุณผู้ชมยังคงมีการประชุมสภาอยู่เพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือว่าการปิดสวิตช์สวนั่นเองค่ะ
ในวันพรุ่งนี้คือวันที่สี่สิงหาคมซึ่งมีวาระแรกของการประชุมรัฐสภาเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีก็ต้องเลื่อนไปก่อน แต่การประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ก็จะมีตามปกติโดยจะนำระเบียบวาระที่สองเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเข้ามาพิจารณา เป็น <coughs> เป็นวาระแรกแทน ส่วนเรื่องเรื่องนายกรัฐมนตรีก็ต้องรอ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยหรือมีคำสั่งอย่างไร ในวันที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งส่วนว่าจะนัดประชุมมาเป็นวันที่สิบหกหรือไม่อย่างไรก็ต้องดูที่หน้างานอีกครั้งหนึ่ง
เป็นความชัดเจนที่อาจารย์วันนอร์ออกมายืนยันกับสื่อมวลชนว่าการประชุมรัฐสภาในวาระการโหวตเลือกนายกต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะรอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งออกมาในขณะเดียวกันวันนี้ยืนยันว่ายังคงมีการเปิดประชุมตามปกติแต่จะเป็นวาระที่สองนั่นก็คือการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อวานนี้จริงๆนักข่าวก็พยายามจะถามประเด็นการเมืองกับทางด้านของอาจารย์วันนอร์ด้วยอย่างเรื่องของการเปลี่ยนขั้วเพื่อไทยมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอาจารย์วันนอร์ก็ย้ำกับสื่อมวลชนบอกว่ายังไงก็จะต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีนะคะ